อันว่าปริพาชกทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวแล้วว่า แน่นางผู้เจริญอันว่าญาณอันอันว่าฌานอันบุคคลพึงกระทำซึ่งการบริกรรมในกสิณทั้งหลายสิบพึงให้เกิดขึ้นหรือ หรือว่าอันว่าพันแห่งวาทะอันบุคคลพึงเรียนเอา อันว่าปฏิปทานี้เป็นประโยชน์สูงสุดแห่งการบรรพชาของเราทั้งหลายย่อมเป็นดังนี้ อันว่าปริพาชกกล่าวแล้วว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายอันว่าดิฉันจักไม่อาจเพื่ออันยังฌานให้บังเกิดก่อน แต่ว่าอันว่าดิฉันจักเรียนเอาซึ่งพันแห่งวาทะดังนี้ ครั้งนั้นอันว่าปริพาชกทั้งหลายเหล่านั้นยังปริยังปริพาชิกานั้นให้เรียนเอาแล้วซึ่งพันแห่งวาทะกล่าวแล้วว่า อันว่าศิลปะอันเธอเรียนเอาแล้วในในการนี้ อันว่าเธอเที่ยวไปแล้วบนพื้นแห่งชมพูทวีปจงตรวจดูซึ่งบุคคลผู้สามารถเพื่ออันกล่าวซึ่งปัญหา กับด้วยตนดังนี้ ให้แล้วซึ่งกิ่ง ไม้แห่งไม้ว่า ในมือของปริพาชกนั้นส่งไปแล้วด้วยคำว่า แน่นางผู้เจริญอันว่าเธอจงไปถ้าว่าอันว่าใครๆผู้เป็นคฤหัสถ์เป็นแล้วย่อมอาจเพื่ออันกล่าวซึ่งปัญหากับด้วยเธอ อันว่าเธอเป็นหญิงรับใช้ใกล้เท้าของคฤหัสถ์นั้นนั่นเทียวจงเป็น ถ้าว่าอันว่าใครๆเป็นบรรพชิตเป็นย่อมอาจไซ อันว่าเธอจงบวชในสำนักของปริพาชกรูปนั้นเถิดดังนี้จบประโยคเก่งที่สามสิบสาม อันว่าปริพาชิกานั้นเป็นผู้ชื่อว่าชัมพุปริพาชิกาเป็นโดยชื่อออกไปแล้ว จากที่นั้นย่อมเที่ยวถามอยู่ซึ่งปัญหากะชนทั้งหลายผู้อันตนทั้งเห็นแล้วทั้งเห็นแล้ว อันว่าใครๆชื่อว่าเป็นผู้สามารถเพื่ออันกล่าวกับด้วยปริพาชิกานั้นไม่ได้มีแล้ว อันว่ามนุษย์ทั้งหลายฟังแล้วว่าอันว่าปริพาชิกาชื่อว่าชัมพุย่อมมาข้างนี้ดังนี้เที่ยวย่อมหนีไป อันว่าปริพาชิกานั้นเข้าไปอยู่สู่บ้านหรือหรือว่าสู่นิคม เพื่ออันขอกระทำแล้วซึ่งกองแห่งทราย ใกล้ประตูแห่งบ้านวางไว้แล้วซึ่งกิ่งไม้แห่งไม้ว่าบนกองแห่งทรายนั้นกล่าวแล้วว่า อันว่าใครๆผู้สามารถเพื่ออันกล่าวกับด้วยเรา
จงเหยียบ
จงเหยียบ ซึ่งกิ่งไม้แห่งไม้ว่าดังนี้เข้าไปแล้วสู่บ้าน อันว่าใครๆชื่อว่าเป็นผู้สามารถเพื่ออันเข้าไปหาซึ่งที่นั้นไม่ได้มีแล้ว
อ่านว่า
อันว่าปริพาชิกาแม้นั้นครั้นเมื่อกิ่งไม้แห่งไม้ว่าเหี่ยวแห้งแล้วย่อมถือเอาซึ่งกิ่งไม้อื่น เที่ยวไปอยู่โดยทำนองนี้ถึงแล้วซึ่งเมืองชื่อว่าสาวัตถี
ฝากไว้แล้ว
ปักไว้แล้วซึ่งกิ่งไม้ใกล้ประตูแห่งบ้าน กล่าวแล้วตามในอันอันข้าพเจ้ากล่าวแล้วนั่นเทียวได้เข้าไปแล้วเพื่ออันขอ อันว่าเด็กทั้งหลายผู้มากพร้อมได้ยืนแวดล้อมแล้วซึ่งกิ่งไม้ ในการนั้นอันว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตรเที่ยวไปแล้วเพื่อบิณฑา ผู้มีกิจด้วยพัดอันกระทำแล้ว